จากกระแสการต่อต้านการปล่อยกู้จากกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วย ในกรณีที่ธนาคารออมสินปล่อยกู้อินเตอร์แบงค์ให้กับธกส.ยังไม่สิ้นสุด ถึงแม้จะมีการระงับธุรกรรมดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาม วันทำการ ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ ลูกค้าของธนาคารถอนเงินออกแล้วกว่า เก้าจุดสอง หมื่นล้านบาท สร้างความกังวลต่อเสถียรภาพของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบที่มีการผูกเชื่อมโยงเข้าหากัน ในมุมมองของสถาบันการจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือ Fitch Rating มองเหตุหลักมาจากปัจจัยทางการเมืองมากกว่าความเสี่ยงด้านฐานะทางการเงินที่อาจสร้างความเสี่ยงต่อสภาพคล่องของธนาคารในช่วงเวลาสั้นแต่ยังเบาใจได้เพราะสามารถรับการสนับสนุนทางการเงินจากภาครัฐผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยและองค์กรรัฐอื่นๆได้ด้านสถาบันคุ้มครองเงินฝากเตือนประชาชนใช้สติในการตัดสินใจแต่ถึงแม้เกิดเหตุไม่คาดฝันยังมั่นใจได้ถึงความแข็งแกร่งของระบบธนาคารไทยค่ะ
สถาบันการเงินทุกวันนี้มีความมั่นคงเพียงพอที่จะรองรับผลกระทบเหล่านี้ได้
ค่ะ
ซึ่งเราก็มองจากตัวเลขต่างๆที่ปรากฏมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการตั้งสำรองหนี้สูญไว้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ฐานะเงินกองทุนเองก็มีความมั่นคงนะครับซึ่งเราก็เทียบจากการที่เรา ข้อกำหนดของทางการบอกว่าให้มีเงินกองทุน แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เขามีประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้
ด้านตลาดหลักทรัพย์ยืนยันหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะไม่ได้รับผลกระทบบ้าง แต่ปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ไทยมีความแข็งแกร่ง สัดส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ต่ำ หากเกิดปัญหาจะเกิดขึ้นเฉพาะธนาคารเท่านั้นค่ะ
Banking Industry ตอนนี้เนี่ยแข็งแรงมากเลย เมื่อเทียบกับในอดีต หรือเทียบกับประเทศอื่นๆ แบงก์ไทยเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูกัน โอ้โห Capital ขนาด ซี เอ อาร์ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี แอล สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงมากนะครับ และปีนี้ ฝรั่งกลับยิ่งให้เครดิตด้วยซ้ำเพราะว่า loan growth ไม่โตเหมือนปีที่แล้ว ถ้าปีนี้ loan growth ยังโตเหมือนปีที่แล้วนะครับ รับรอง Investor กลัว
เป็นอันว่าสบายใจได้ถึงความแข็งแกร่งของธนาคารพาณิชย์ไทย และถึงแม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน ประชาชนก็จะได้รับการคุ้มครองเงินฝากที่ ห้าสิบ ล้านบาทต่อบัญชีต่อธนาคาร ที่ผู้ฝากเงินส่วนใหญ่กว่า แปดสิบสาม ล้านบัญชี เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนบัญชีทั้งหมด แปดสิบสี่จุดสี่ ล้านบัญชีณสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมียอดฝากไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทค่ะ